สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Channel ของ SquidMan.ExE นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวมือถือที่ออกใหม่ล่าสุดนะครับ Xiaomi Mi สิบ นะครับ ซึ่งเป็นมือถือที่มีสเปคค่อนข้างจะสูงมากในแง่ของฮาร์ดแวร์นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าเจ้ามือถือตัวนี้เนี่ยครับ มีสเปคและรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาลองดูกันครับ สเปคโดยรวมของ Mi สิบ นะครับ ก็คือเป็น Snapdragon แปดหกห้า นะครับ ความแรง สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับผม แล้วก็ให้แรมมาถึง แปด กิกะไบต์ นะครับ รวมถึง Internal Memory ที่ให้มาถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ มาลองดูที่องค์ประกอบของเครื่องดีกว่าครับ ด้านบนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยช่องไมค์นะครับผม แล้วก็ช่อง ไอ อาร์ Blaster ครับ สำหรับยิงรีโมทนะครับ control นะครับ หรืออินฟราเรดนะครับ แล้วก็ลำโพงด้านบนนะครับ จะเหมือนกับลำโพงด้านล่างเลยนะครับผม อันนี้คือด้านบนนะครับ มีเท่านี้ ด้านขวาครับ ประกอบไปด้วยปุ่มนะครับ ปุ่ม volume นะครับผม แล้วก็ปุ่ม power ครับ สำหรับปิดเปิด ด้านซ้ายไม่มีอะไรเลยครับ เรียบๆเลย เกลี้ยงๆเลยนะครับ ด้านซ้าย ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่องลำโพงนะครับ เหมือนกับด้านบนนะครับผม ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับผม ไมโครโฟนครับ ตรงนี้เป็นถาดซิม พอดึงถาดซิมออกมาครับ ก็จะเจอช่องใส่ซิมครับ ใส่ได้ซิมเดียวนะครับผม แบบนี้เลยครับ ก็จะมีเขียนนะครับว่าให้หันด้านนี้เข้าหาหน้าจอนะครับผม เพื่อจะเสียบได้ถูกต้องครับ สำหรับหน้าจอนะครับ เป็น โอ แอล อี ดี Display นะครับผม ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็มีขนาดพิกเซลบนหน้าจอนะครับ สองพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ เป็นจุดขนาดเล็กครับ ซึ่งถ้าปิดจอไปเลยเนี่ย ก็แทบจะมองไม่เห็นเลย บางคนไม่ชอบให้มันโผล่แบบนี้นะครับ เราสามารถไปที่ Setting ครับ แล้ว search คำว่า Notch มันจะมี Notch and Status Bar ครับ แล้วก็ Hide Notch ครับ อันนี้คือผมไม่ได้ปิดซ่อนไว้นะครับ ก็จะกลายเป็นแบบที่เห็น ส่วนเราสามารถปิดได้ครับแบบนี้ เวลาเราเลือกอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะมองไม่เห็นตัวกล้องนะครับ พร้อมกับแถบดำ พร้อม Status Bar นะครับผม อีกแบบหนึ่งก็คือซ่อนกล้องไว้ไม่พอ ก็ยังผลัก Status Bar มาข้างล่างนะครับ แต่อย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้ดูเหมือนจอมันแคบลงครับ แบบนี้เลย เห็นไหมครับ Status Bar ก็จะเลื่อนมาอยู่ข้างล่างแทนนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็จะทำให้จอดูแคบลงไปอีก สำหรับคนที่ชอบจอกว้างๆเนี่ยครับ ผมแนะนำว่าอาจจะเป็น Don't Hide หรือจะเป็นซ่อนโดยที่แบบเอา Status Bar ไว้ข้างบนครับ แถบดำข้างบนก็จะเหมือนกับ Status Bar ปกติ แต่เราจะมองไม่เห็นกล้องเท่านั้นเอง หรือบางคนอาจจะชอบแบบไม่ซ่อนเลยก็ได้ครับ แบบนี้เก๋ไปอีกแบบนะครับ โชว์กันไปเลยว่ามีกล้องหน้าอยู่ตรงนี้ครับ ด้านหลังของเครื่องนะครับ ก็จะออกเงาๆนะครับ นิดนึงแบบอย่างนี้เลยครับ จุดสังเกตก็คือมันจะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนะครับ แต่มันก็จะดูเงามากครับ ถ้าบางคนที่ไม่ชอบเงาก็อาจจะ ติดกันรอยนะครับ แบบด้าน แบบใสหรือใส่เคสก็ได้ครับ ฝุ่นมันอาจจะติดง่ายไปหน่อยนะครับสำหรับ ด้านหลังจอลื่นๆแบบนี้ มาดูที่ส่วนกล้องกันดีกว่าครับ กล้องหลังนะครับ ประกอบด้วยเลนส์สี่ตัวนะครับ ไล่ตั้งแต่เลนส์หลักนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เลนส์วายนะครับ ขนาด สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ macro ครับ ขนาด สอง ล้านพิกเซลครับ ให้น้อยไปหน่อยนึง แล้วก็ เซ็นเซอร์นะครับ ที่วัดความชัดลึกชัดตื้นนะครับ สำหรับถ่าย portrait นะครับผม และขาดไม่ได้ก็คือไฟแฟลชครับ ที่พร้อมจะเป็นไฟฉายได้ด้วย เราสามารถที่จะเลื่อนลงมาแล้วก็กดไฟฉายครับ ก็จะได้ไฟฉายที่สว่างแบบนี้ครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เป็นเลนส์เซลฟี่นะครับ ขนาด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับคนที่ชอบเซลฟี่ก็ได้ภาพใหญ่ๆ เลนส์กล้องหน้าตัวนี้ก็เรียกว่าตอบสนองได้ดีเยี่ยมเลยครับผม จุดเด่นอีกอย่างของ Mi สิบ ตัวนี้ครับ ก็คือลำโพงนะครับที่ใส่มาเท่ากันนะครับ สองด้านนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวา หรือ ถ้ามองปกติก็จะเป็นด้านบนและด้านล่างนะครับ แต่ว่าเวลาเราดูหนังฟังเพลงนะครับ มันก็จะอยู่ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ balance เสียงให้เท่ากันได้ดีทีเดียว แต่ถ้าบางคนที่เล่นเกมเนี่ยครับ อาจจะมือไปป้องได้อย่างนี้ครับ เวลาผมจับมือถือใช่ป่ะ ผมจะเล่นเกมผมก็จะ มือไปบังอย่างเงี้ยครับ ทำให้เสียงมันอู้นะครับ ดังนั้นวิธีแก้นะครับ ก็คือเราก็จะ หมุนโทรศัพท์แบบนี้ครับ แล้วก็เล่น สำหรับอรรถรสของการชมวิดีโอนะครับ พอเราเปิดเนี่ยเสียงมันออกสองข้างนะครับ ซ้ายขวา เวลาฟังเนี่ยมันได้มิติของการฟัง เพลงหรือดูหนังเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลย สำหรับความจุแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ให้มาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ เหมือน power bank เคลื่อนที่ได้ นอกจากนี้นะครับ มันยังสามารถรองรับการชาร์จเร็วนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ สำหรับการชาร์จนะครับ แค่เราเสียบเข้าไปครับ ถ้าหม้อแปลงเราเป็น Quick Charge ครับ มันก็จะขึ้น Quick Charge ให้ด้วยนะครับผม หรือจะเป็น Extreme Turbo นะครับ ชาร์จ Turbo นะครับ ซึ่งเร็วมาก ซึ่งสังเกตเวลาชาร์จนะครับ ไอคอนตรงไฟชาร์จนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสายฟ้าคู่นะครับ ถ้าเป็นที่ชาร์จแบบไฟธรรมดาเนี่ย มันก็จะขึ้นแค่สายฟ้าเส้นเดียว สำหรับโหมดกล้องถ่ายภาพเนี่ยครับ มันก็จะมีโหมดหลายๆโหมดนะครับ โหมดที่เป็นแบบ photo นะครับ ภาพ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็โหมด Portrait โหมดกลางคืน โหมด พาโนรามานะครับ แล้วก็โหมด Pro นะครับ ที่เราสามารถปรับค่าต่างๆได้ทั้งหมดด้วยตัวเอง ซึ่งปกติเนี่ยผมก็จะชอบใช้ photo มากกว่านะครับ ในตัวเลนส์เนี่ยครับ เราลองมาดูตรงเลนส์ macro นะครับ ผมจะลองใช้เลนส์ macro โดยการกดไปที่รูปดอกไม้ตรงนี้ครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะขยับลงไปนะครับ ใกล้ๆเหรียญห้านะครับ ประมาณสองเซนติเมตรเนี่ยครับ เราก็จะได้ภาพ macro นะครับ ขนาดที่ค่อนข้างชัดเจนทีเดียว เรียกว่าเห็นรายละเอียดของเหรียญห้าได้หมดนะครับ กดถ่ายดูก็ได้ครับ อลองซูมเข้าไปดู เนี่ยครับ มันก็จะเก็บรายละเอียดต่างๆได้นะครับสำหรับคนที่สายถ่ายจิวเวลรี่ถ่ายเหรียญถ่ายพวกของที่ระลึกเนี่ยครับ มันสามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้เหลือเฟือเลย นอกจาก macro แล้วในโหมดถ่ายภาพก็จะมีฟิลเตอร์ครับ ที่เป็นฟิลเตอร์สำเร็จรูปครับ ผมทำให้สีมันเปลี่ยนไปนะครับ ในภาพถ่ายนะครับ บางคนอาจจะชอบฟิลเตอร์ที่ดูอุ่นหน่อย หรือสีออก cool ๆสีซีดๆขาวดำอะไรเงี้ยครับ ในตัวกล้องเองก็คือแถมฟิลเตอร์มาให้ประมาณหนึ่งแล้วครับผม นอกจากนี้ยังมีโหมด เอช ดี อาร์ ครับ ซึ่งเราสามารถเปิด auto หรือ on ก็ได้ครับ หรือจะปิดไปเลยก็ได้ เพราะถ้าบางคนไม่ชอบแสงที่มันดูเร่งความสว่างและความมืดให้มันใกล้เคียงกันนะครับ ภาพมันจะดูสดมากเป็นพิเศษ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ถ้าเราเปิดแฟลชนะครับ เป็น on นะครับ มันจะใช้หน้าจอในการทำเป็นแฟลชให้เราได้ด้วยครับ แบบนี้ครับ นอกจากนี้นะครับในการถ่ายภาพนะครับ เราสามารถที่จะเปิดเป็น Tilt Shift ครับ อย่างนี้เพื่อให้มันเบลอขอบขอบออกนะครับ เหมือนตอนที่เราถ่ายเข้าไปครับ มันจะชัดแค่ตรงกลางอย่างเดียว แบบนี้เลยครับสำหรับโหมดตั้งเวลาก็ตั้งได้ครับ สาม วินาที ห้า วินาที แล้วก็กดถ่ายได้เลยนะครับ เฟรมก็จะมีหลายแบบครับ เก้าต่อสิบหก เป็น full เต็มหน้าจอครับผม แบบนี้ครับ แล้วก็เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับสำหรับลง ไอ จี หรือจะเป็น สามต่อสี่ แบบที่เป็นแบบที่ยอดนิยมก็ได้ครับผม แล้วมันก็จะมีโหมด Document นะครับสำหรับถ่ายรูปที่เป็นลักษณะของเอกสารครับ เช่นผมเอาฉลากข้างหลังกล่องถ่านไฟฉายมาวางไว้อย่างนี้ครับ แล้วลองถ่ายดูนะครับ ผมลองกดถ่ายดูปุ๊บ มันก็จะทำการครอปแบบนี้มาให้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ว่าส่วนนี้จะเป็นเอกสารที่เราต้องใช้ใช่ไหม ถ้าเราใช้ก็กดโอเคเลยครับ ภาพที่ได้เนี่ยครับ มันก็จะเป็นภาพฉลากที่เราต้องการถ่ายนะครับ ครอปมาให้เรียบร้อยเลย สะดวกดีครับสำหรับคนที่ต้องการถ่ายลักษณะที่เป็นเอกสารต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีโหมด Google Lens นะครับ เมื่อเราเลือกไปปุ๊บเนี่ยครับ พอเราใช้โหมด Google Lens เนี่ยครับ มันก็จะสแกนหา อย่างเช่นผมเอาแบตเตอรี่กล้องมาวางแบบนี้ครับ แล้วกดสแกนครับ มันก็จะบอกเลยว่านี่เรากำลังหาถ่านลิเธียมของ Sony รุ่น เอ็น พี บี เอ็กซ์ วัน อยู่ใช่ไหมครับ อย่างนี้ครับ มันก็จะหาร้านให้เราเลยนะครับ หรือหาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับตัวถ่านตัวนี้ให้ครับ พอผมเอาแฟลชไดรฟ์ใส่เข้ามานะครับ ผมก็ลองกดดู มันก็จะเจอแฟลชไดรฟ์ครับ Kingston นี่ครับ หารุ่นเดียวกันให้ได้ด้วย เป๊ะเลยนะครับ เป็น Google Lens ที่ฉลาดมากๆเลย นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีจุดตัด เก้า ช่องนะครับ ที่ผมชอบใช้ในการกะนะครับ composition ของภาพหรือองค์ประกอบภาพครับ มันจะทำให้เราเล็งรูปได้สวยขึ้น แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ Straighten ซึ่งสำหรับคนที่ถ่ายรูปเอียงนะครับ Straighten เนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมากนะครับ ถ้าเราเอียงมันก็จะบอกว่าเอียงนะครับ จนกว่าเราจะตั้งกล้องให้มันเกือบตรง สำหรับโหมดวิดีโอเนี่ยครับ ก็มีตัวเลือกที่น่าสนใจพอสมควรเลยครับ เราสามารถถ่ายวิดีโอ macro ก็ได้นะครับ เข้าไปใกล้ๆก็ได้ หรือจะลองถ่ายวิดีโอแบบมีฟิลเตอร์นะครับ ก็สามารถทำได้ เท่านั้นไม่พอครับ ยังมีโหมดกันสั่นนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ย เวลาเราเดินวิ่งในการถ่ายเนี่ยครับ มันก็จะช่วยได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นเลยครับ เฟรมมันจะแคบลงไปนะครับ พอเราออกเห็นไหมครับ ภาพมันจะกว้างขึ้น นอกจากนี้ยังมีวิดีโอ แปดK ด้วยครับ แบบนี้เลยครับ ซึ่งตัวอย่างวิดีโอ แปดK เดี๋ยวผมจะอัปโหลดในคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ลองไปดูใน channel ผมได้นะครับ วิดีโอ แปดK นี่ละเอียดมากๆเลย นอกจากนี้นะครับ ในโหมดการถ่ายวิดีโอเนี่ย ก็จะมีหลายๆแบบครับ จะมีสามารถตั้งค่า Movie Frame ได้ครับ ที่ทำเหมือนฉากถ่ายหนังนะครับ เวลาเราถ่ายเนี่ยก็จะมีแถบดำข้างบนครับ ดูเหมือนจอกว้างเหมือนอารมณ์ถ่ายหนังเลย แล้วก็จะมีโหมด Time Lapse นะครับ ที่จะทำให้ทุกอย่างมันดูเร็วขึ้นสำหรับความละเอียดวิดีโอเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มีให้เลือกหลายโหมดมากนะครับ ไล่ตั้งแต่ โฟร์ เค นะครับ สามสิบ เฟรมนะครับ โฟร์ เค แบบ หกสิบ เฟรม เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับ ขนาด เอช ดี นั่นเองนะครับ ขนาด Full เอช ดี ครับผม หกสิบ เฟรมก็ได้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยครับ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นแบบกันสั่นโดยที่ไม่ต้องเปิดกันสั่นนะครับ คือเป็นกันสั่นของเลนส์ที่ทำงานสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยครับ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ พี นะครับ หรือ Full เอช ดี ในขณะที่อยู่ที่ สามสิบ เฟรมเนี่ยครับ ภาพมันจะสั่นน้อยที่สุดนั่นเองครับผม ส่วนในโหมด Vlog นะครับ ก็คือจะให้เราสามารถทำวิดีโอง่ายๆครับ วิดีโอสั้นๆ ลักษณะ Vlog ลองดูนะครับ พร้อมเพลงประกอบมาเรียบร้อยเลย สะดวกสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอสั้นๆ ลงคลิปในอินเทอร์เน็ตครับผม นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโหมดที่เป็นวิดีโอสั้นนะครับ สิบห้า วินาทีนะครับผม แล้วก็มีโหมด Slow Motion นะครับ ซึ่งพอเราถ่ายทุกอย่างเนี่ยมันก็จะช้าลงไปนะครับ แต่ Slow Motion เนี่ยความละเอียดของวิดีโอมันก็จะเหลือแค่ระดับ เอช ดี นะครับ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างภาพถ่ายจากกล้อง Mi สิบ กันครับ ภาพที่ถ่ายเนี่ยครับก็คือภาพที่ผมลองถ่ายดู ทั้งแบบมาโครนะครับ ถ่ายสามารถถ่ายดวงตานี่ดวงตาน้องสาวผมเองนะครับ สามารถถ่ายเข้าไปใกล้ๆเห็นถึง รูม่านตากันเลยทีเดียวนะครับ ดินสอนะครับ close up มากๆ นี่คือธนบัตรใบห้าสิบบาทครับ สามารถเห็นรายละเอียดต่างๆ ชัดเจนโดยใช้ macro mode นะครับผม โหมดถ่ายอาหารนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่แนะนำว่าควรถอยออกมาจากแบบหน่อยหนึ่งแล้วซูมเข้าไปเป็นซูมดิจิตอลเข้าไปหน่อยครับ ภาพมันก็จะชัดตลอดทั้งกล่องอาหารครับผม หรือจะเป็นฉากต่างๆนะครับ ที่เป็นอารมณ์แบบภาพทั่วไปเนี่ยครับ ก็สามารถถ่ายได้นะครับ ภาพเซลฟี่ ภาพที่เป็นลักษณะของแผนที่ต่างๆนะครับ กล้องมันมีความละเอียดอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านพิกเซลนะครับ ในโหมดปกติ ซึ่งถ้าเราถ่ายไปเนี่ย มันสามารถที่จะเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีนะครับ หรือถ้าเราจะเอาเก็บรายละเอียดแบบเยอะมากๆนะครับ ก็ถ่าย หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลไปเลยครับ บอกได้เลยว่าเก็บรายละเอียดแบบสุดๆ เรื่องแสงของภาพอะไรเงี้ยครับ ถ่ายอาคารถ่ายสถานที่ทั่วไปก็เรียกว่าสวยดีครับ ลองซูมระยะต่างๆดู การถ่ายย้อนแสงก็ทำออกมาโอเคนะครับ ลองถ่ายซูมดูครับ อันนี้ก้อนเมฆเห็นก้อนเมฆตรงนั้นไหมครับ ก้อนเมฆไกลๆนะครับ ผมจะลองซูมดิจิตอลเข้าไปนะครับ ตัวกล้อง Mi สิบ ตัวนี้เนี่ย จุดสังเกตคือมันไม่มีซูม optical นะครับ หรือซูมเลนส์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบ ถ่างไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะเป็นการซูมแบบดิจิตอล แต่ว่ามันก็เก็บรายละเอียดได้ประมาณหนึ่ง ตอนโหมดแสงน้อยแล้วมีแสงจากไฟก็พอจะช่วยได้บ้างครับ ลองถ่าย night mode ดูนะครับ จากเดิมที่มันแบบมืดๆเนี่ยครับ มันก็จะเก็บรายละเอียดส่วนที่มืดแต่ส่วนสว่างนะครับ เกลี่ยให้มันเท่ากัน ชัดมากขึ้น ก็เรียกว่าได้ภาพสวยๆจาก Mi สิบ ได้สบายๆเลยครับ ถ่ายแมวก็ได้นะอ่า ต้นไม้ต่างๆนะครับเวลาเราถ่ายใบไม้พวกดอกไม้นะครับ สีมันจะสดขึ้นมากครับ ของจริงมันไม่ได้สดเท่านี้นะ ถ่ายย้อนแสง ก็เรียกว่ากล้องหน้าเขาก็ทำออกมาได้คมชัดดีนะ ถ่ายมุมวายอะไรอย่างเงี้ยครับผม เก็บรายละเอียดท้องฟ้า ถ้าวันท้องฟ้าสวยๆเนี่ย ผมบอกเลยว่า เอ ไอ ของมันเนี่ยจะเก็บท้องฟ้าแล้วก็จะเร่งสีฟ้าขึ้นมาให้มันชัดขึ้นได้ครับ ก็คือกล้องตัว Mi สิบ เนี่ยก็เก็บภาพออกมาได้สวยทีเดียวนะครับ หรืออย่างภาพ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเนี่ยครับ ผมจะลองให้ดูภาพ สะพานพระรามแปด อันนี้ละกันครับ ผมลองดูนะ อันนี้คือภาพที่ผมถ่ายไว้แบบ เต็มๆนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แล้วลองซูมเข้าไปดูครับ เราเดี๋ยวเราจะลองไปดูที่ตัวโคมไฟที่เห็นอยู่ตรงนั้นครับ เป็นแท่ง เป็นไงครับ มันเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะสำหรับคนที่ชอบไปเที่ยวสถานที่ที่มันมีรายละเอียดเยอะๆครับ ผมแนะนำว่าเจ้า หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลตัวนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ในการเก็บภาพประทับใจสำหรับตัวอย่างของภาพถ่ายอะครับ และวิดีโอเดี๋ยวผมจะแนบไว้ในตัว แคปชั่นของตัววิดีโอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูที่ลิงก์นะครับ ผมจะใส่ลิงก์ของ ตัววิดีโอนะครับ ทั้งวิดีโอแบบปกตินะครับ ว่ามันสามารถถ่ายอะไรได้บ้าง แล้วก็วิดีโอแบบ แปด เค นะครับ ความละเอียดสูง แล้วก็ภาพถ่ายนะครับ ตัวอย่างภาพถ่ายที่ผมถ่ายไว้ สามารถไปโหลดดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้นะครับ ในแง่ของความเร็วของ ซี พี ยู นะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์ในแง่ของการตัดต่อวิดีโอนะครับ หรืองาน process ไม่ใช่แค่เล่นเกมอย่างเดียวนะครับ อย่างตอนนี้ผมจะใช้วิดีโอ โฟร์ เค นะครับ ที่มีความละเอียดสูงเลยนะครับผม แล้วก็ จะลองแปลงดูนะครับ เซฟเป็นขนาด Full เอช ดี แล้วกันนะครับ ตอนนี้เป็นวิดีโอ โฟร์ เค นะ เดี๋ยวจะลองแปลงเป็น Full เอช ดี นะครับ โดยการรวมวิดีโอด้วย ค่อนข้างเร็วครับ วิดีโอเมื่อกี้นี่คือก็หลายวินาทีอยู่นะครับ ก็ใช้เวลา render ไม่นานมากครับผมสำหรับสายที่เน้นการตัดต่อวิดีโอบนมือถือเนี่ยครับ ผมก็แนะนำว่าเจ้า Mi สิบ ตัวนี้เนี่ยก็คิดว่า คงโดนใจสำหรับคนที่ใช้ ตัดต่อวิดีโอพอสมควรนะครับ หรือทำคลิปวิดีโอบนมือถือเนี่ยครับ ก็เรียกว่าใช้ได้เลย แป๊บเดียวก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ไวมากๆ นี่ครับวิดีโอขนาด สอง นาทีนะครับ สอง นาที ยี่สิบเอ็ด วินาที เอาลองเปิดดูซิ เนี่ยครับเป็นวิดีโอ
ลองดูความละเอียดในการเก็บนะครับ
โฟร์เคที่ผมถ่ายมา
โฟร์ เค
ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเมื่อกี้วิดีโอทั้งหมดเป็น โฟร์ เค นะครับ เอามาต่อกันแล้วก็ render ดูนะครับ สอง นาทีกว่า สำหรับตัวเกม อาร์ โอ วี นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าผมเข้าไปปรับทุกอย่างให้สุดหมดเลยนะครับ แสดงผลเป็น เอช ดี แสดงความละเอียดทุกอย่างให้สุดที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยตอนนี้ มาลองดูในส่วนของฮีโร่กันดีกว่าครับ
Kiss is all I ask.
เอฟเฟกต์ก็คือจัดเต็มครับ ได้ภาพสวยแน่นอน
I built this. Not bad, huh?
I have spotted my mark.
อย่างเทรานัสที่มีเอฟเฟกต์โหดๆก็เรียกว่ามากันเต็มที่เลยครับ เปิดมาเต็ม เป็นลินดิสครับ ก็เรียกว่า render มาสุดๆเลยนะครับ
You're too naive.
Give me wisdom to see the truth.
ครับ skin โหดๆก็แสดงได้เต็มที่สำหรับตัวเกมนะครับ พอปรับสุดแล้วเนี่ยครับ
I love you most
เห็นไหมครับ
ardently.
เอฟเฟกต์ตอนนี้ก็จะสวยงามเลยครับ รายละเอียดต่างๆของตัวละครมาครบเลยทีเดียว
Courage, my friend. Courage.
ไม่ว่าจะเป็นการออกท่าอะไรก็ smooth ไปหมดเลยครับตอน นี้
I am fear.
พอเราเปิดแสงและเงานะครับ รวมถึงเมฆหมอกที่บังตาอะไรเงี้ยครับ จุดที่มืดมันก็จะทำให้เอฟเฟกต์ทุกอย่างมาดูสมบูรณ์ครับ เงาสะท้อนของโลหะที่อยู่ในเกมในฉากนะครับ มันก็มาหมดนะครับ หญ้าหรือพวกพื้นที่ดูนูน เก็บรายละเอียดมาครบเลย
I will give you everything.
น้ำครับที่มีเงาครับ โอ้โห สวยมาก แล้วก็การเดินแหวกเข้าไปในหญ้าครับ ดูสิ โอ้โห มันหญ้ามันขยับตามด้วย ถ้าปกติถ้าไม่ได้เปิดเนี่ยครับ มันก็จะไม่ได้ขยับอย่างนี้นะ แล้วก็หญ้าเนี่ยจะไม่มีทุ่งดอกบัวอะไรอย่างนี้นะครับ สวยๆ ไม่มีเลย
Together,
จะเป็นแบบ
always.
หญ้าแบบหญ้าดิบๆเลยครับ ไม่สวยแบบนี้นะครับ เอฟเฟกต์แกว่งดาบนี่ตอนนี้เสียงแกว่งออกมาเนี่ยซ้ายขวานี่คือชัดเจนมากๆครับผม เนี่ยพอเข้าไปซ่อนตัวในหญ้าเนี่ยก็จะมีแบบเอฟเฟกต์แหวกหญ้าครับ แล้วก็เงาน้ำ ลองดูเงาหญ้าที่สะท้อนในน้ำนี่ครับ มาเต็มจริง
It's lonely at the top.
แล้วก็ ภาพมันจะดูสวยไปหมดเลยครับ อย่างที่เห็นเลย แม้ว่าจะเข้าตะลุมบอลกันจังหวะที่แบบตัวละครเยอะๆเนี่ยครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเห็นไหม เอฟเฟกต์ดูสวยมาก เอฟเฟกต์ทำลายป้อมอะไรเนี่ยมันดูแบบจริงจังไปเลยนะ ไม่ใช่แบบว่าป้อมแตกแบบดูกระจอกกระจอกด้วย ไม่ใช่ป้อมแตกแบบดูธรรมดานะครับ แต่มันมีเอฟเฟกต์ที่สวยงามนะครับ ดาบอะไรก็มีแสงออกมาเป็นแบบออร่านะครับ แสงวิงวิงนะครับ ดู glow glow นะครับ ไม่ดูปกติ
Hold on.
แล้วก็ตอนนี้ทีมเราเล่นดีมากครับ ศัตรูนี่น่าจะควรจะยอมแพ้ได้แล้วครับ นี่ครับ ยอมแพ้เรียบร้อยครับ เป็นอันจบ บางคนอยากให้ test โหมด สิบ คนนะครับ ที่ใส่ผู้เล่นไป ไม่ใช่ ห้าต่อห้า นะ แต่คราวนี้เป็น สิบต่อสิบ เลย มีตัวละครเยอะมากนะครับ จุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือมันโหลดเร็วมากนะครับ ลองดูตัวละคร พวกความเงาของโลหะ แสงสะท้อนอะไรเงี้ยครับ มันมาหมดเลย และตอนนี้แมปครับ ขนาดใหญ่มากครับ สิบ คน ผู้เล่น สิบ คนต่อ สิบ คน ก็จะเห็นว่า
Slash and burn.
ฉากมันใหญ่มาก ก็ยังวิ่งได้ที่ หกสิบ เฟรมเลยนะครับ สำหรับการเล่นเกมตรงนี้ รายละเอียดของตัวละครก็เก็บมาได้ดีครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
จังหวะเข้าชาร์จอะไรนี่คือแบบมาได้หมด
Dominating. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate. Your team has destroyed a tower. Double kill. An enemy has
หรือแม้จะเป็นการตะลุมบอลตรงหน้าป้อมครับ
double kill.
ก็เรียกว่าทำได้เต็มที่เลยนะครับ
Quad kill.
ป้อมแตกตัวละครเยอะมังกรอะไรเพียบเลย ก็ยัง smooth อยู่ครับผม สุดจริง เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเจ้ามือถือ Xiaomi Mi สิบ หรือ Mi 10 ตัวนี้ครับ สเปคเป็นยังไงบ้างชอบกันไหมครับ ตัวนี้นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าตอนนี้ผม รีวิวมาตลอดคลิปนะครับ ตอนนี้ก็มีรอยนิ้วมือค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแล้วครับ ติดตามบนมือถือ เพราะว่าเราจับบ่อยนะครับ พอเช็ดแล้วมาจับอีกมันก็จะเป็นรอยอีกนั่นเอง สำหรับตัวมือถือเนี่ยครับก็จะเปิดตัวในวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายละเอียดสามารถลองไปดูที่เว็บเสี่ยวมี่ก็ได้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม แล้วพบกันในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย